ทำเป็นเล่นไปครับแมวดำซันเดอร์แลนด์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโหอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับฟอร์มแบบนี้เผลอๆดีกว่า Big Six บางทีมด้วยซ้ำนี่คือน้องใหม่หน้าเก่าที่น่าจับตามองอีกหนึ่งทีมครับก็จบยกกันไปสำหรับพี่น้องหน้าช่องไม่มีอะไรเสียหายครับก็วันนี้ UCL ครับกลางสัปดาห์เนี่ยไม่น่าพลาดเลยมีแต่คู่ใหญ่ๆคู่บิ๊กบิ๊กคู่เบิ่มๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราหยิบยกมาฝากกันในสามคู่เลยแล้วกันครับสำหรับ UCL วันนี้คู่แรกไปกันที่คู่ของเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับสลาเวียปาร์ควันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลก็ต้องบอกว่านาทีนี้เนี่ยอาร์เซนอลคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดนะในเกาะอังกฤษและก็ใน UCL ฤดูกาลนี้ด้วยแล้วก็สามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำครับอาร์เตต้าเสริมถูกจุดเอามากๆครับในฤดูกาลนี้นะมองกันไปที่อาร์เซนอลทีมเยือนได้เลยครับวันนี้ผมเชื่อว่าสองเมล็ดมีแน่มาลุ้นแค่เม็ดที่สามเม็ดทิ้งห่างเท่านั้นเองคู่ที่สามครับนาโปลีครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเองผลงานของพวกเขาในบุนเดสลีกาเยอรมันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนครับโดยเฉพาะเกมนอกบ้านไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับส่วนทางฝั่งของนาโปลีเองวันนี้อาจจะไม่มีเควินเดอะบอยครับกองกลางตัวหลักของพวกเขาที่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองแต่ว่าที่เหลือก็อยู่กันครบเลยไม่น่าจะใช่งานยากบังคับชนะแค่ตุ่มเดียวเท่านั้นเองครับวันนี้มองกันไปที่เจ้าบ้านอย่างนาโปลีได้เลยครับคู่สุดท้าย บิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ครับวันนี้ลิเวอร์พูลครับเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเจ้ายุโรปอย่างราชันชุดขาวไรอัลมาดริดครับสื่อต่างประเทศนี่ยกให้เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยที่ปอปาตากลมแต่ยังไงก็ตามครับสถิติของชาบี้อลอนโซเนี่ยในการมาเยือนแอนฟิลด์อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ก็จริงแต่ทว่ามาดริดก็ยังคือมาดริดครับราชันก็ยังคงเป็นราชันนะถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านและผมเองเนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็จริงครับแต่ยังคงมองว่าวันนี้มาดริดไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับเผลอๆวันนี้มีโดนขาบ้านครับวันนี้มองกันไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดนี่คือสามคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันครับวันนี้ก็อาร์เซนอลนาโปลีเรอัลมาดริดครับรายละเอียดคู่อื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดตอนสี่โมงเย็นฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยละกันส่วนแอปแดงแอปฟ้าครับใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าหน้าช่อง TikTok ใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยแอปแดงแอปฟ้าก็เดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังทุกท่านสวัสดีครับ